สวัสดีนะครับทุกคนผมเอ๋นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อ VTX Table นะครับ ก็ถ้าในเบในในตัว Betaflight ก็คือแท็บนี้นะครับ คือที่มาที่ไปนะครับตัว VTX Table นะครับ ก็เนื่องจากว่า VTX ที่ที่มีขายตามท้องตลาดนะครับ มันมันไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับ คือผู้ผลิตอ่ะส่วนใหญ่อยากจะผลิตอะไรก็ผลิตในแง่ของกำลังส่งนะครับ คือมันไม่ได้ทุกยี่ห้อแล้วแต่จะผลิตว่ากำลังส่งออกมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยความถี่ที่เขาผลิตออกมาเนี่ยที่เขาระบุมาเนี่ยมันก็ไม่ตรงกับความถี่อื่นนะครับ คือมันไม่เป็นมาตรฐานนะครับในสมัยก่อนเรื่องตัว Smart Audio นะครับ ที่เราที่เราสั่งสั่งงานผ่านตัว Betaflight หรือว่าผ่าน Lua Script เนี่ย คือตัวกำลังส่งเนี่ยบางทีมันจะไม่ตรงมันมันไม่ตรงอ่ะนะครับ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อมันทำไม่เหมือนกันนะครับ ทาง Betaflight เขาก็เลยตัดปัญหานะครับ ก็ในเมื่อไม่ตรงกันก็ทำเองแล้วกันนะครับ เขาก็เลยมีตัวฟีเจอร์ตัวนี้ขึ้นมาที่เรียกว่า VTX Table นะครับ ถ้าใครอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก็มาที่ตรงนี้นะครับ Search Google กันนะครับ VTX Table นะครับ ก็คือตรงนี้ครับที่เราถ้าเราซื้อ VTX เนี่ยเราจะคุ้นกับถ้าดูสเปค หรือว่าตามคู่มือเนี่ยเราจะคุ้นกับตารางนี้ ตารางนี้กันใช่ไหมครับ ตารางนี้ตารางนี้นะครับ ตารางเนี้ยนะครับ ตารางนี้ก็คือตารางนี้นะครับ ก็คือตัวนี้แหละที่เราต้องมากรอกใส่เข้าไปในหน้าตัววิดีโอ transmitter เนี่ยให้มันตรงกับสเปคของ VTX เรานะครับ ก็อย่างตัวเนี้ยที่ผมใช้ในลำที่ผมเสียบอยู่ตัวเนี้ยก็คือตัวนี้นะครับ เอ เค เค ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ที่เราต้องกรอกก็คือเจ้าตัวเลขพวกนี้นะครับ ใส่เข้าไป จริงๆถ้ามาดูตามลิงก์เนี่ยมันจะมีมันจะมีสเปคเหมือนเกือบจะมาตรฐานเอาง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเป็นใช้ ไอ อาร์ ซี Temp เราสามารถเอาตัวเนี้ย copy ตัวเนี้ยครับไปใส่ในหน้า ซี แอล ไอ แล้วก็ใช้งานได้เลย แล้วก็ถ้าเป็น Smart Audio Smart Audio ถ้าพูดถึง Smart Audio ก็คือพวก ที บี เอส นะครับของ ที บี เอส อันนั้นหมายถึงว่า ที บี เอส Original จริงๆนะครับของของแท้ ซึ่งของอันอื่นนี่ก็ต้องลองครับ ซึ่งผมเคยลองแล้ว ถ้าเป็น VTX ของ Eachine ใช้ไม่ได้ครับเขาบอกว่าได้ครับ แต่มันจริงๆใช้ไม่ได้นะครับ Smart Audio มันจะมีตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่ง สอง แล้วก็ สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็ต้องดูว่า VTX เราอ่ะ มันเวอร์ชันอะไรนะครับ แล้วก็เลือก Copy ไปใช้ให้มันถูกนะครับ คือเอ่อเราจะ Copy จากตรงนี้ไปใส่ใน ซี แอล ไอ ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าขี้เกียจก็มานั่งกรอกตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่างตัวเนี้ยมันบอกว่ามี แปด Channel ใช่ไหมครับ แล้วก็มี ห้า band นะครับ ก็มาตรงนี้ band ก็คือ ห้า นะครับ Channel ก็คือ แปด นะครับเฮ้ยแปด ตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวเลขพวกนี้ครับที่เราต้องเอามาใส่ ก็คือต้องมานั่งกรอกเองนะครับ พวกนี้ เอาพวกนี้มามากรอกใส่นะครับ แล้วก็เรื่องกำลังส่งนะครับ ถ้าดูสเปคตัวเนี้ย กำลังส่งมันก็จะบอกมาตัวนี้ยี่สิบห้า สองร้อย สี่ร้อย แล้วก็หกร้อยนะครับ ซึ่งถ้าไปดูตัว VTX Table นะครับ มันมันมันไม่มีอะไรตรงกันอย่างตัวเนี้ย อันนี้คือกำลังส่งนะครับ ที่เราต้องกรอก ยี่สิบห้า สองร้อย ห้าร้อย แปดร้อย มันมีอะไรตรงกันนะครับ คือตัวนี้ที่ผมลอง เอ่อเรื่องเวอร์ชันของ Smart Audio ถ้าเราไม่รู้ครับ วิธีง่ายสุดก็คือลองครับ ลอง Copy ไปใส่ ไปใส่ดูแล้วก็อันไหน work ก็ใช้อันนั้นนะครับ อย่างตัวนี้ผมลองแล้วจะเป็นตัวนี้ ผมก็ Copy ไปนะครับ Copy ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดตัว Notepad ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดูที่สเปคเรานะครับ ก็คือมันมี ยี่สิบห้า สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย นะครับ เราก็มาแก้ ยี่สิบห้า สองร้อย สี่ร้อย แล้วก็ หกร้อย อันนี้คือตัวกำลังส่งนะครับ ก็อธิบายครับ ก็คือ ห้า Channel อ่า ห้า band แปด Channel นะครับ ก็คือตามนี้นะครับ มันก็จะตรงกับตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ถ้าดูดูอย่างนี้นะครับ band อันนี้ก็คือ name นะครับ name แล้วก็ letter นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ ความถี่ ก็วิธีง่ายๆนะครับ ก็คือ copy พอเราแก้ตรงกำลังส่งตัวนี้เสร็จก็ copy ไปนะครับ อันนี้ผมจะไม่เซฟนะครับ ผมจะข้ามไปเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ command line ง่ายกว่านะครับ ไม่ต้องมานั่งคีย์เองนะครับ ก็กด ที่ ซี แอล ไอ นะครับ เมื่อกี้ผม copy มาแล้วใช่ไหมครับ คลิกขวา copy นะครับ วาง แล้วก็ enter นะครับ ที่คีย์บอร์ด มันจะเซฟแล้วก็ reboot นะครับ กด connect เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปดูที่ ตัวนี้อ่าเนี่ย เมื่อกี้ที่เรากรอกเข้ามา มันก็จะ เข้ามาแล้วนะครับ ตัวเลขที่เราแก้ไปก็ตรงตามนี้ หรือจะ copy มาใส่แล้วก็มานั่งแก้ในเนี้ยทีหลังก็ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือตรงช่องตรงนี้ครับ ก็คือว่าเราสามารถเปลี่ยนความถี่ได้จากตัวจากหน้านี้เลยก็ได้นะครับ ก็คือเราก็มาเลือกนะครับ เราอยากได้ความถี่ไหน band อะไรนะครับ แล้วก็กำลังส่งด้วยนะครับ เอ่อสมมติผมเลือกไปอย่างนี้นะครับ แล้วกด save นะครับ ก็ที่ตัว VTX มันก็จะเปลี่ยน ให้เองนะครับ ก็ไม่ต้องเข้าหน้า ที่วิทยุนะครับ หน้า โอ เอส ดี นะครับ เพื่อที่จะ เปลี่ยนก็คือไหนๆแล้วก็ปลั๊กเข้าคอมอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว VTX Table นะครับ สำหรับ Betaflight น่าจะประมาณ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง ประมาณนั้นนะที่เขามีเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอ่ะ ก็ใส่ไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเข้ามาตอบนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ